ลงไป
<chuckles>
องค์เนี้ยหลายแสน
หลักแสนนะครับ
หลักหลายแสนน่ะ
วัดช่องแคนะครับผม นี่หลวงพ่อพรหมนะครับผม ของหลวง
โพกหัวแล้วยิงไม่ออกอ่ะมีดหมอปากกาหลวงพ่อกัน
มิดหมอ อ๋
นี่สมเด็จย้อนยุค
อ
องค์เนี้ยหลายแสน
อืม ครับ ครับผม หลว
หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค
งพ่อพรหม อ๋อ
แม่ไปเอาเบงกอลให้เขาดูหน่อยดิ
หลวงพ่อพรหมนะครับ
แม่
หลวงพ่อพรหม
เอาเบงกอลให้เขาดูหน่อย
นี่หลวงพ่อพรหมนะครับผม
ไม่เอาเหรอ
ฮะ
หลักแสนนะครับ
หลักหลายแสนน่ะ
ไม่เอาเหรอ
หลักหลายแสน
หลักหลายแสน
วัดช่องแคนะครับผม
ให้ดูเฉยๆไม่ได้ให้
อืม แล้วได้มายังไงครับนะ
ให้ดู
อ้าวก็กูอยู่เรียนอยู่ที่นั่นเนาะ
อ้าว
อ๋อ
กูเรียนอยู่วัดช่องแค
นั่งเปิ้ล
ครับ
ถ่ายแล้วเหรอ
ครับผม
ถ่ายข้างถ่ายหลังหรือยัง
นะ
ไม่เล่น
มึงไปเปิดประวัติดูได้เลยเปิดใน
ครับ
YouTube อ่ะ
ไม่มันถ่ายวิดีโอแล้วมันจะรู้ว่า
มึงต้องไปฟังเองมันถึงจะเข้าใจหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค
ครับผม
มึงจำชื่อนี้ไว้ว่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแล้วมึงไปเปิดใน YouTube ดู
ก็บอกสิเล่าแต่สมัยก่อนตัวเองอยู่กับหลวงพ่ออ่ะ
กูเนี่ยลูกศิษย์หลวงพ่อ
เออ
อืม
แล้วเล่าเรื่องไอ้ที่วัวที่มีดที่อะไรอ่ะ
ครับ
เออ
มัวอะไร
ที่ไปกินขนุนไปกินอะไรตัวเองเล่าอ่ะ
ฟ้าผ่าเอาดูหน่อย
ที่หลวงพ่อบอกว่าเออมึงกินไปอ่ะเดี๋ยวมันก็ตาบอดอะไรนะ
อ๋อ
เออ
ปากท่านศักดิ์สิทธิ์
เออ
เออ
ครับผม
ปากท่านศักดิ์สิทธิ์ตอนหลังมาท่านแก่เนี่ยจะต้องมีลูกศิษย์คนหนึ่งคอยนั่งประกบตลอดเวลาถ้าพูดอะไรไปแล้ว
เออ
ถ้าพูดไม่ดีท่านจะต้อง แก้ให้ถ้าไม่แก้แล้วมันเป็นตามปากท่านหมด
เออตัวเองอยู่กับหลวงพ่อมา
อืมครับผม
หลวงพ่อ ปลูกปอไว้ขันพุ
ครับ
งัวมากินแกก็มาคนบอกลูกศิษย์บอกว่าหลวงพ่องัวมากินปอเขาบอกว่า คนเลี้ยงมันตาบอดแล้วมั้งแกก็พังปากไป 2-3 วันอะคนเลี้ยงงัวขึ้นไปบนเขาอะ แล้วไปลื่นไงไม้ลวกจิ้มตาบอดเลย
อืม
ปากท่าสักดิ์
ปากท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลย
ครับ
แล้วก็หลวง มีสมเด็จรุ่นหนึ่งเขาเรียกรุ่นฟ้าผ่า
ครับ
เขาบอกว่าหลวงพ่อบอกโอ้ดูแล้วไม่น่าพระถือเลยบอกของกูฟ้าผ่าไม่ตายเลย แล้วใครแขวนก็ฟ้าผ่า
<laughs>
แตงโมลงไป
หมด แล้วก็ไม่ตายด้วยแต่เดินกระเด้าเป็นนกกระเด้าดินเลย
<laughs> ครับ <chuckles>
แตงโมลงไปเหม็นยา
แล้วชอบไปแอบไปขโมยพระหลวงพ่อออกมา
มาแลกขนมกิน
อืม อ้าว แล้ว ได้มาไงครับ
เอ้าก็ 10 บาทจากวัดน่ะ
นะใช่ไหม อ๋อ
หลวงพ่อให้มา
ครับ
ณตอนนี้อ่ะ200,000 น้ำไม่ปล่อยอ่ะ
อืมครับ
อยู่ระดับแสนขึ้นแสนกลางๆ
เขาให้ 200,000แล้วมั้ง
ครับครับ
เขาให้200,000แล้วถ้าไม่ปล่อย
ลูกศิษย์หลวงพ่อได้นวดหลวงพ่อมีเรื่องมีอะไรชานหมาก
แล้วมี
ชานหมากก็มี
อ๋อ
ใครจากปากหลวงพ่อเลย
มีอะไรบ้างครับน้า อันนี้หลวงพ่อ
ชานหมากอยู่อ่ะ
ชานหมากอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่พระขม้ายังอยู่
ครับผม
ที่ของที่ดังๆท่านก็ยังมีพระขม้าอย่างหนึ่ง
ครับ
เนี่ยลูกศิษย์ก้นกุฏิ
นี่หลวงพ่อพรหมนะครับผม
เศษพระขม้าเหลือแค่นี้
อ๋อ ครับ ครับผม เป็นบุญตาครับน้า แล้วอันนี้
เป็นพระขม้าไงได้มาเมื่อก่อนนี่เขาแจกคนละผืนเลย
แล้วมาแบ่งกัน
แล้วก็มาแบ่ง
เหลือแค่นี้
กันไงมันดังก็เลยต้องแบ่งกัน
ครับ ผ้าขาวม้าของหลวง
โพกหัวแล้วยิงไม่ออกอ่ะไปลักงัวลักควายเขาอ่ะเขาบอกว่าเข้าในศูนย์ได้ไหมเขาบอกเข้าศูนย์ไม่ได้มึงก็ลักงัวเขาไม่ได้สิพวกเสือมันไปลักงัวเขาไง
อืมครับ อ๋อ
โพกหัวแล้วไปล้างหัว
ครับ
หลวงพ่อทบวัดชนแดนรุ่นหัวไม่ขีด
อ๋อครับผม หลวงพ่อทบ
ปีศูนย์หน่อยๆ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า
ต้องไปเปิดดูในเน็ต
ของ ครับ
ว่า หัวไม่ขีดราคาเท่าไหร่แล้วก็มันเป็นยังไงตำหนิยังไงอันนี้ไม่ต้องกลัวเพราะรุ่นนั้นยังไม่มีของปลอมดูระบบการอัดก็รู้เนี่ยอัด ค่าอัดกรอบอะ30 บาทเมื่อสมัยประมาณปี 2
ได้มาจากเรื่อง เรื่องได้มาจากวัดป่ะ
ลุงบินได้มาจากวัด ประมาณ2ต้นๆอ่ะ21 22อย่างเงี้ย
20 20
แมท 21 22 20เนี่ยก่อนเขาบวชอ่ะ เขาไปอัดไว้อ่ะ30 บาท
กี่ปี 40 ปีแล้ว
ดูแล้วก็ดูลีลาการอัดสิเห็นไหม
ครับผม ครับเรื่องพระผมก็ดูไม่เป็นเนาะ
ดูไม่เป็น
แต่
แต่
ชอบเนี่ย
ดูพระแท้ไว้
ครับ
ของน้านี่มีแต่พระแท้ไม่มีของเทียมเพราะว่าน้าจะไม่ชอบพระเทียม
ไม่ได้บูชามามีแต่
ไม่ได้บูชาไม่ได้เช่า
ขอมาจากวัด
อืม
จากใครเอาจากวัดมาทางนั้น
แล้ว
อ๋อ
ได้มาไม่ต่ำกว่า
อันนี้ได้มาประมาณปี08 09อ่ะ
แม่ที่ตลกมันจะฟังเลยใช่แล้ว
ครับ ช่วงนั้นเขาก็ยังไม่
ยังท่านยังไม่เสียเนี่ย
ยังไม่
ท่านอยู่
อืมครับแล้ว
ปล่อย
แล้วองค์นี้ก็ได้มาประมาณปี1 15
โอ้โฮ
15
2515โอ้นาน
หลวงพ่อเสีย 18 นะ
นานมากเลยอะ
หลวงพ่อเสีย18
แล้วตอนนั้นพระก็ยังไม่มีราคา
ราคา10 บาท
ไม่ยังเล่นยัง
ราคา10 บาทออกจากวัดไง
ครับ ยังไม่เล่นกันเลยนะตอนนั้นน่ะ
ยังไม่เล่นกัน
ใช่
ครับ
ก็เหมือนกับของไม่มีค่าน่ะ
ครับผม <chuckles> ครับ อันนี้อะไรครับ
ลูกอม
ลูกชานหมากท่านน่ะ
อืม <chuckles> ลูกอม
ลูก
<chuckles>
เขาจะเรียกว่าคนเราเขาเรียกว่าลูกอมแต่
ครับ คำหมาก
ทำช่องแค
เวลาท่า นกินหมาก
ครับผม
ถ้าเราบอกว่าถ้าเราไม่บอกอะไรท่านกินท่านจะกลืนหมดเลยนะ
เออ แล้วของ
อืม
เราจะต้องบอกว่าหลวงพ่อผมขอชานหมากนะ
ครับ
ท่านจะเคี้ยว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 พักหนึ่งแล้วก็พอเราจะเอาจะให้เราเขาจะนั่งบริกรรมคาถาแบบหนึ่งแล้วก็ขายให้เราแล้วเราก็ไปหาเทียนมาห่อแล้วก็ไปเลี่ยม
ครับ อ๋อชานหมาก
ลูกหนึ่งณตอนนี้
ครับ
หลักหลายพันเกือบเกือบหมื่น
ชานหมากของหลวงพ่ออะไรนะครับ
หลวงพ่อพรหมไง
หลวงพ่อพรหมเนาะ
หลวงพ่อพรหม
เหรียญสลึงอะหายไปแล้ว
เหรียญสลึงป้าทำน้าทำหายไปแล้ว เหรียญสลึงอ่ะเขาไม่สามารถจะทำพระได้มันทุนมันสูงอ่ะเขาเหรียญสลึงไปตอกระฆังอ่ะ
ครับผม ครับ
เหรียญหนึ่ง 4,000 5,000 อ่ะ
เป็นรูประฆังอยู่ในเหรียญ
อืม
เหรียญสลึงโบราณนะสมัยก่อน
เหรียญสลึงโบราณเหรียญใหญ่
เหรียญสลึงใหญ่ๆสมัยก่อนอะ
ครับผม ครับ
หายไปแล้ว
ป้า
เปลี่ยนกระเป๋าไปเปลี่ยนกระเป๋ามา
น้าทำหาย เปลี่ยนกระเป๋ากระเป๋ามันขาดทำหายเลย
โอ้เสียดายเลยอะไม่ได้ดู
เขาขอซื้อก็ไม่ขาย
ไม่ขายก็ขอซื้อก็ไม่ขาย
ครับ ก็ถือว่าเป็นของเก่าเราก็ไม่รู้เนาะ ไม่รู้จ้ะ
มีดปากกาหลวงพ่อกัน
อ๋อ ครับ มีดมีดหมอ
มีดหมอปากกาหลวงพ่อกัน
นี่สมเด็จย้อนยุค
อ๋อ
ใช่ไหมพี่เล็ก
สมเด็จย้อนยุค
อ
สมเด็จย้อนยุค
ืม
คือ สมเด็จวัดระฆังอ่ะที่เขาเก็บกุไว้อ่ะแล้วเขามา เอาที่มันแตกสลายอ่ะผงๆมันอ่ะมารวมกันแล้วก็มาทำใหม่
อ๋อครับผม
เนี่ย สมเด็จรุ่นอะไรพี่เล็ก999เหรอ สมเด็จย้อนยุครุ่น99
ครับ
มีกล่อง
เดี๋ยวนะเอา อันนี้มา
มีกล่อง
มาโฟกัส โอเค
เอาไว้ในกล่อง
จ้ะจ้ะไม่ใช่เราของสูงไง
หลวงอันนั้นหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว
ครับ
ศิษย์หลวงพ่อเดิม
ครับผม
อันนี้
อืม
หลวงปู่มีวัดเขาสมอคอนลพบุรี หลวงปู่มีวัดเขาสมอคอน
ภู
เมื่อปี ก่อนน้าบวชปี 2521
ครับ ครับผมแล้วน้าได้มายังไงครับ
องค์อันนี้มันได้มาโดยที่แบบมันปาฏิหาริย์อะ
ครับผม
น้าไปช่วยงานศพเขา ตอนก่อนบวชไปเป็นหน้าใช่ไหม
ครับครับผม
แล้วตอนนี้กลางคืนงานศพเขามีการเล่นไฮโลกัน แล้วเขา เสียไฮโลแล้วเขาเอามีดมาจำนำ
อืม
เมื่อสมัยก่อนนะเมื่อปี 2521อ่ะ
ครับ ครับ
400อ่ะ
ช่วงนั้นก็
400 บาท
ครับ
เสร็จแล้วบอกว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่ถ่าย
สมเด็จบางขุนพรหม
ขาดนะเพราะน้าจะกลับบ้าน
ครับ
เขาก็ไม่มาถ่าย มันเลยตกเป็นของน้าไป
อืม ครับ
วัดระฆังโคสิตา
สังเกตดูมีดหมอจะไม่ทำคมนะ
ครับผม
เก้า
เพราะถ้ามันบาดแล้วมันจะรักษาไม่หาย
รุ่นเปิดตัว
ถ้าโดนมีดหมอบาด วิธีแก้คือให้เอาด้ำฝนฝนมีกับน้ำ เอาด้ำฝนแล้วก็ทาเป็นยาถึงจะหายมันจะแก้เคล็ดกันเอง
อืม
ต้องสังเกตดูรุ่นหลังมามีดหมอจะไม่ทำคม
ครับ
แต่ถ้ามีดหมอหลวงพ่อเดิมน่ะ ของแท้นะ เป็นล้านนะเป็นล้านนะ
สมเด็จหนุนดวง อันนี้สมเด็จหนุนดวง อันนี้รุ่น
โอ้พระดีๆของน้ามีเยอะอยู่แต่ราคาหลักหมื่นน่ะเยอะ
เปิดกุ นี่เหลือแต่
ครับ
นั่นน่ะกล่องเนี่ยในกล่อง
นี่กล้อง
อืม
น่ะกล่อง
วัดระฆังนี่มาจากวัดระฆังแท้ๆนะ
เอานี่วัด
วัดระฆัง
วัดระฆังนะ
กล่อง
นั่นแหละ
แต่ว่าย้อนยุค
นั่นแหละ
กล่องอะไรครับกล่อง
กล้อง
นี่
กล่อง
ของ
เนี่ยพระสมเด็จเนี่ย
สมเด็จนี่ไงที่เป็นอยู่ในพวงเนี่ย
อ๋ออยู่ในพวงเนี่ยนะเดี๋ยวนะ
นั่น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 
ขอดูหนะครับ
เขาคือเขาบอกว่าเอาสมเด็จที่หักอ่ะ
หักๆแตกๆเอามา
ครับ
หัก
ทำใหม่
แตกๆมารวมกันแล้วมาทำใหม่อ่ะเนี่ยกล่องเราได้มาจากวัดเลย
เพราะว่าที่ไปโรงพยาบาลศิริราชมันไม่ห่างจากวัด
โอ้ยกล่อง กล่องเก่ามากครับ
ระฆังเท่าไหร่
เดี๋ยวนะดูใกล้ๆ กล่องเก่ามากเลยอะ
ย้อนยุค
แล้วจำได้ไหมครับว่าเอามาตั้งแต่ ปีไหนครับ
เอามาปีไหนป๊า
เขาเอามาให้บูชาปี2 ปี 3 ปีเนี่ยมั้งพี่เล็ก
3 ปี 4 ปีแล้ว
อืม
รุ่นเปิดกุ
มีดพอยังอ่ะมีดดูอ่ะ
ครับ
มีดใหญ่ก็มีนะ
โอ้ย <laughs> มีดใหญ่
อ้าวเดี๋ยวเอามีดใหญ่มาให้ดู2 เล่ม
เอ้า มีดตัด
อ๋อ
ไอ้หวายลูกนิมิตก็มีแล้วมีดสร้างพระอะไรนะพี่เล็กพระประธาน
เปิดโลก
พระ
อ้าย
เปิดโลกก็มี
ร่วงเนี่ยเอาขึ้นเนี่ย
โอ้
อืมครับ
ชอบทำบุญ
<laughs>
ไปสู่งาน
ต้องทำบุญต้อง
ครับ
เลยเดี๋ยวพี่เล็ก
10,000นะถึงจะได้มีดอ่ะ แต่ว่าตัดหวายลูกนิมิตเนี่ย30,000นะ
อืม โอ
มันนอก้นะ30,000
ครับผม
ที่บ้านเราไงปางเปิน
บ้านเขาอ่ะ
บ้านเราอ่ะ
ปาดเหล่มละ30,000เลยพี่เล็ก
อุ้ยเล่มข้างนอกเล่นข้างในอัน200,000
ปาดเขาดึงว่าเป็นเหล่มละ900
โอ้ยบ่
ไม่ได้เก็บว่า900อยู่เลย
อ๋อช่วงนั้นเนี่ย
30,000
มีด
วัด
ตัดลูกนิมิตเนี่ย
อยู่บ้านเรานี่เป็นวัดดังแม่นบ่ครับน่ะ
ที่เฟิร์นนั่นเว้าสู่ให้ฟังแหละดัง
ฟ้ามีเราเหลือสามสาม เจ้าคณะนี่
นี่เด้
โอ
มี
้
มีชื่อมีอะไรครบ
นี่ตัดไว้ลูกนิมิตบ้านเฮา
ครับ
นี่มีดเล่มนี้เป็นมีดพระเปิดโลก
ครับ
เหล็กน้ำพีมาจากอินเดีย
โอ้
ตั้มนี่ลง
ครับผม
ทำบุญ10,000นะถึงจะได้
ทำบุญ 10,000ถึงได้มา
ครับ
10 ปีได้แล้วเนาะ
โอ้นานแล้วตั้งแต่52อ่ะ ใช่ไหม
และด้ามเขาจะปลดได้นะข้างในจะมี ไม่รู้เขาปลดยังไง
โอ้โฮ
เขาจะมี
อื้อฮือ
หุ้มอยู่ข้างในอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ยัน
เป็นยันอยู่ข้างใน
โอ้
พัด
สมกับเป็น
มีศักดิ์สิทธิ์
มีดเก่าครับ ผมไม่เคยเห็นนะเด็กรุ่นใหม่ไม่เคยเห็นเลยครับ
สั่งทำมาจากอินเดีย
ไม่เราต้องไปทำบุญตามวัดใหญ่ๆอย่างนี้ไงถึงจะได้
ครับ ไม่เคยเห็นเลยนะ
อันนั้นน่ะ10,000องค์เนี้ย
อันนี้ 30,000
30,000 อันเนี้ยองค์ละ 200
เหล็กน้ำพี
เนี่ยองค์ละ 200
ครับ โอ้
บูชาไว้ทั้ง10 องค์เนี่ย
เขาจะลงอักขระทั้งตัวเลย
อันนี้นี่รวมไป
เขาเรียกว่าพระขันเนาะถ้าเป็นทรงอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นของอินเดียก็จะเป็นทรงพระขันไง
ครับผม
อันนี้เขาเรียกพระขัน
มันยังเบี้ยวหน่อยๆเนี่ย เราใส่ไม่ตรง
สลัก
<chuckles> ไปฟันใครมาหรือเปล่านะ
ใครอยากนะ
<laughs>
อย่ามางัดบ้านกูนะ
ครับ
นานจัดแล้วเก็บไว้ในจนขี้ฝุ่นเกิดเลยเนี่ย
ขาถอดไปแล้ว
อืม สวยครับสวยสภาพดีเลยอะ
ขา ลูกนิมิตยังอยู่เลย
นี่ก็งามได้อันนี้30,000พุ่นน่ะ
อันนี้ก็งาม
จ้ะ
มีชื่อเห็นไหมล่ะมีชื่อนามสกุล
ต้องจองไงต้องจอง
ครับ
จองมีชื่อนามสกุลแล้วก็วัดไหนวันที่เท่าไหร่
โอ้ ครับ
นี่เด้ซื้อ
อันนี้เหล็ก
นะ
เขาเจ้าสลักซื้อให้นำเด้
น้ำพี
ครับ
โอ้ยขี้ฝุ่นเก็บจนเก่าเก่ามาก
ที่เพิ่นเว้าสู่ให้ฟังน่ะที่ว่าเขาเอาอันหวายพ่อลูกนิมิตบ่
ครับ
เออเอานั่นแหละนั่นแหละ
ยีแหลมมาเฮ็ดสร้อยนั่นน่ะที่เขาเอาไปอัด
หวายก็มี
อันนั้นเนาะเอาไปอัด
หวายนาก็มีเอาบ่
ของเพิ่นก็มีแต่ว่าเสียไปใส่บ่ให้หนูเอามาสองอันสองเส้นแหม
น่ะ
อันนี้
เสียไปใส่บ่ได้ห้อยคอเลย
มีดตัดหวายลูกนิมิต
วัดบ้าน
วัดบ้านเราอะแหละ
วัดบ้านหนองขาม
บ้านน้อง
หนองขามมาแล้ว
อุ้ยหลวงปู่ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์คือหยังอีเด้อ
เออ
อำเภอศรีบุญเรืองนะครับพศ
ปี58
ตอนสิเผาเพิ่นนั่นหน้าว่าโอ้ยบ่มีเงินให้ถือหวยเนี่ยว่าถือ50,000เลยไป
ถูก โอ้ งานใหญ่คือหยังนี่เนาะเนาะยายแหลมเนาะอันที่อันนั้นน่ะ
เออไปที่ไป ประชุมเพลิงหลวงพ่อหลวงปู่
ครับผม
ศักดิ์สิทธิ์อีหลี
หลวงปู่ลูกบ่มีเงิน ให้ลูกถือหวยแน่ถือ50,000เลยไป
อืม ได้ไปเฮ็ดบุญนั่น
<laughs> ได้ไปทำบุญ ลงท่านถวายลงท่านนะ
อืม
อืม โอ้แม่นเด้อ
ดู
นะแล้วพวก มีดมีดหมอมีดอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้กันไงครับ
ก็ส่วนมากก็จะเก็บไว้เป็น ที่ระลึกอ่ะ มันไม่ใช่รุ่นดึกดำบรรพ์นึกจะเอามาสู้กัน
มันไม่เหมือนสมัยก่อน
ครับ
มันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนมันพกเลย
สมัยก่อน
พกติดตัวเลย แล้วทีนี้อย่างอันเนี้ยเนี่ยมันสำหรับ
ครับ
โดนของ
การตำรวจก็เอาไว้พกในกระเป๋าเสื้อมันเป็นมีดปากกา
โดนของโดนอะไรแล้วก็
ครับ
มันมีรูปนะรูปอันเนี้ยเดี๋ยวจะให้ดูรูป
จุ่ม น้ำจุ่มอะไร ดื่ม
ครับ
สมัยโบราณ
อืม
รูป
เดี๋ยวนะไม่ถนัด
ดงนิพพาน
อันนี้พระมีพระอะไรบ้างครับนะ
นี่เนี่ย
ไม่ค่
อันนี้พระสมเด็จเด้
อยนั่นเท่าไหร่
นี่เนี่ยสมเด็จน่ะเนี่ย
นี่อันนี้พระสมเด็จ
อ๋อ นะครับ
นี่เนี่ย นี่เนี่ย
สมเด็จ
สมเด็จทั้งนั้นเลยน่ะ
เดี๋ยวนะ
ที่รวมกันน่ะ
วัดระฆังเหรอ
วัดระฆังอ่ะที่ว่าย้อนยุคอ่ะ
อ๋อ
สมเด็จวัดระฆัง
สมเด็จวัดระฆัง
เขาเอาพระองค์เก่าที่ติดผุมาทำใหม่ไง
ครับ
นั่นแหละนี่กล่องเขา
เนี่ยองค์เขาอยู่ข้างใน